เวียดนามแห่ยินดีหลังสาวไทยคัมแบ็กชนะบัลแกเรียไปได้อย่างสนุก ซึ่งถือเป็นเกมที่ 3 ของทีมชาติไทย ที่สามารถคว้าชัยชนะไว้ได้ทำให้ชาวเวียดนามหลายคนว้าว แต่ว่าแอบตัดพ้อเห็นไทยชนะแบบนี้ เมื่อมองย้อนกลับมาที่เวียดนามของตนได้แต่อับอาย ต่อให้ 10,000 ปี เวียดนามก็ไม่มีทาง ไปแข่งขันใน VNL ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ครับก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำคลิปความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ทั้งชาวญี่ปุ่น ชาวบราซิลนะครับ ที่พูดถึงผลงานล่าสุดของทัพตบลูกยางสาวไทย ที่สามารถเอาชนะบัลแกเรียไปได้อย่างใจหายใจคว่ำเพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันบ้างนะครับ เพราะว่าชาวเวียดนามหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ติดตามผลงานของสาวไทยในวอลเลย์บอล VNL อยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผลงานของสาวไทยอาจจะไม่สู้ดีนักด้วยเหตุผลหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนโค้ชนะครับหรือว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับตัวผู้เล่นกลับมาครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอัจฉราพร พรพรรณหรือว่าแม้กระทั่งทัดดาว ทีนี้พอผู้เล่นกลับมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ก็ทำให้ผลงานของสาวไทยเนี่ยกลับมากระเตื้องขึ้น ถึงแม้ว่าการชนะบัลแกเรียที่อันดับต่ำกว่า จะเป็นการชนะไปได้แบบหืดจับก็ตาม เอาละว่าแล้วเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันเลยนะครับว่าจะมีมุมมองอย่างไรกับชัยชนะของสาวไทยในเกมนี้ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกนะครับ คนแรกก็กล่าวว่าสาวไทยเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งมากมายในเกมระดับโลก นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมไทยจึงเป็นทีมชั้นนำในระดับเอเชีย เวียดนามก็ก้าวหน้า แต่ว่าพอมาเจอไทยกลับพบแต่ความพ่ายแพ้ตลอดกาล มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวว่าการฝึกซ้อมนักกีฬาของไทยดีมาก มันจึงทำให้ในระยะยาว พวกเขาจึงมีนักกีฬาดีๆ มาสืบทอดอยู่เสมอ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้ก็กล่าวถึงผลงานของทีมชาติไทยที่ปีนี้นะครับไม่ค่อยจะดีนักว่า ปีนี้ไทยอ่อนแอกว่าเดิมมาก ไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาสามารถสู้กับทีม 8-9 อันดับแรกได้อย่างสนุก แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว และจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนกล่าวเพิ่มเติมว่าพูดถูก แต่ว่าในระดับโลกทุกทีมต่างก็แข็งแกร่งมาก ถึงแม้ว่าไทยจะผลงานแย่ แต่ว่าในระดับเอเชียไทยก็ยังคงอยู่อันดับที่ 3 และจากเม้นที่บอกว่าผลงานไทยแย่นะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า พวกเราจะพ่ายแพ้ให้กับไทยต่อไปอีกหลายทศวรรษ และจากตรงนี้ก็มีคนกล่าวเสริมสั้นๆว่า ฉันก็ว่างั้น ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาครับคนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของทั้งไทยนะครับ แล้วก็บัลแกเรียว่า 2 ทีมนี้น่าจะพอๆกับเวียดนามเลย ถ้าหากติดตามมาตลอด จะเห็นว่าความแข็งแกร่งของไทยลดลงอย่างมาก เมื่อก่อนเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์เอเชีย เอาชนะจีน ญี่ปุ่น บราซิล แต่ว่าตอนนี้พวกเขาแพ้ทีมเหล่านี้แบบไกลมาก แต่ว่าจากเม้นนี้นะครับก็มีคนกล่าวแย้งว่าพอๆกับเวียดนามเหรอ แล้วทำไมเวียดนามถึงไม่ได้เข้าร่วมแข่งรายการนี้ล่ะ อย่าเพ้อเจ้อเลย คุณกำลังจะทำให้เวียดนามขายหน้า และจากเม้นดังกล่าวข้างต้นนะครับ ก็ทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวเพิ่มเติมว่าเวียดนามเนี่ยต้องรออีก 10,000 ปี จะได้เข้าร่วมแข่งขันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ตอนนี้เราอยู่แค่ระดับหัวเข่าของไทยเท่านั้นละ และจากเม้นนี้นะครับก็มีคนกล่าวเสริมว่า ฉันว่าน่าจะระดับตะตุ่มมากกว่าหัวเข่านะ ที่แน่ๆตั้งแต่มีวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามก็ไม่เคยเอาชนะไทยได้เลย ต่อมาครับกล่าวด้วยความประหลาดใจต่อผลการแข่งขันว่าจริงๆไทยน่าจะชนะ 3-0 ด้วยซ้ำไงเป็นงี้ ชาวเวียดนามคนต่อมาครับคนนี้ก็กล่าวด้วยความเคลือบแคลงว่า ตอนนี้ไทยพบเวียดนาม ไทยจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้หรือไม่นะ ความคิดเห็นต่อมาก็แสดงทัศนะต่อผลงานของทีมชาติไทยว่า ประเทศไทยตอนนี้แย่แล้ว ฉันคิดว่าเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ตอนนี้ความแข็งแกร่งของไทยลดลงมาก เมื่อก่อนพวกเขาจะชนะบราซิล จีน ญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้พวกเขาแพ้แบบห่างไกลมาก และจากความคิดเห็นที่บอกว่าผลงานของไทยแย่ลงนะครับ ก็ทำให้ความคิดเห็นต่อมาในชาวเวียดนามคนนี้กล่าวแย้งว่า แย่แล้วงั้นเหรอ แต่ว่า U18 ของไทยเนี่ยเอาชนะเวียดนาม และเวียดนามจะไม่สามารถแข่งขันใน VNL ได้ ต่อให้ผ่านไป 8,000 ปีก็ตาม และจากนั้นคนที่บอกว่าไทยผลงานแย่นะครับ ก็เข้ามาอธิบายว่า แย่ในที่นี้คือแย่กว่าชุด6เซียนลีลาการเล่นคือแย่กว่าเดิม เมื่อเทียบกับชุด6เซียน แย่ก็คือแย่ แต่ว่าจากคำอธิบายตรงนี้ก็มีคนเวียดนามอีกคนนะครับ กล่าวว่าไทยตอนนี้แย่กว่าเดิม แต่ว่าระดับยังสูงกว่าเวียดนามอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม U18 ไทยถึงเอาชนะเวียดนามได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้แสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า นี่คือ VNL นะ ไม่ใช่ ซีเกม ตอนนี้ยอมรับว่าทีมไทยแย่ลง แต่ว่าไทยจะแย่แค่ไหน เวียดนามก็ยังไม่สามารถเอาชนะไทยได้ เพราะอะไร ต่อมาก็กล่าวถึงผู้เล่นไทยอย่างพรพรรณที่ comeback กลับมาช่วยทีมนะครับว่าพรพรรณคือดีที่สุด ไทยต้องมีพรพรรณถึงจะ work เพราะเล่นจังหวะ 2 ได้เก่ง และเข้าขากับตัวรุกของทีมได้เป็นอย่างดี ขอแสดงความยินดีกับไทยด้วย ต่อมานะครับ คนนี้กล่าวถึงนักกีฬาของไทยอีกคนอย่างชัชชุออนว่าสำหรับฉันแล้วต้องชัชชุออนเท่านั้น แต่ว่าความคิดเห็นต่อมาคนนี้เป็นชาวเขมรนะครับ ก็เข้ามาแจมแบบเยาะเย้ยว่า เมื่อไหร่เวียดนามจะเล่น VNL เหมือนกับไทยได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงประชดประชันหรือว่าเชิงเยาะเย้ยนะครับว่า ว้าว ความฝันโอลิมปิกอยู่อีกไม่ไกลแล้ว และจากตรงนี้ก็เลยมีคนไทยนะครับเข้ามาตอบว่าก็เหมือนกับเวียดนามนั่นแหละกับความฝันที่จะได้เล่นใน VNL ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้ก็กล่าวถึงบัลแกเรียที่แพ้ไทยว่า ขอชมเชยบัลแกเรีย แพ้ไทย 2-3 ก็ถือว่าเก่งแล้วชัยชนะของไทยที่มีเหนือบัลแกเรียน่าตื่นเต้นมาก ราชินีแห่งเอเชียพิชิตยุโรปได้แล้ว แถมเล่นสนุกด้วย ต่อมาครับกล่าวในเชิงเปรียบเทียบว่า เมื่อมองดูสาวไทยสาวเกาหลีที่ออกไปแข่งขันรายการระดับโลก พอหันมาดูเวียดนาม ฉันรู้สึกอับอายมาก ความคิดเห็นต่อมาครับก็เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นข้างต้นว่า เวียดนามเนี่ยถูกทุบตีมาหลายปี ต่อให้ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับโลก เวียดนามก็ไม่เหมาะอยู่ดี เรายังขาดความมั่นใจ ขาดประสบการณ์ ทุกอย่างจะต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยที่เอาชนะทีมจ่าฝูงได้ด้วยสกอร์ 3-2 แหมก็มีแอบแซะไทยนิดนึงนะครับจ่าฝูงในที่นี้ก็คือนับจากด้านล่างนะครับขึ้นไปข้างบน ต่อมาครับคนนี้ตั้งข้อสังเกตว่าบัลแกเรียชนะเกาหลี เกาหลีชนะไทย ไทยชนะบัลแกเรีย นี่มันงูกินหางชัดๆ และจากตรงนี้ก็เป็นคนเสริมว่าฝรั่งเศสเอาชนะเกาหลี เกาหลีเอาชนะไทย และไทยก็เอาชนะฝรั่งเศสเช่นกัน ความคิดเห็นสุดท้ายครับ ชาวเวียดนามคนนี้ก็กล่าวแบบตัดพ้อว่าเวียดนามจะชนะไทยได้ยังไง ไทยฝึกผู้เล่นได้เก่งมากพรพรรณไม่แพ้นุสลาจริงๆ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ต่อผลการแข่งขันที่ไทยนะครับ ชนะบัลแกเรียไปได้ ซึ่งทางผมเองนะครับก็รวบรวมมาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ